ลำดับแรกนะครับ เสร็จแล้วก็รับเกียรติบัตรแล้วก็เข็มที่คุณครูได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณทั้งสองท่านแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครูเครือข่ายมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีรางวัล
ครูดีผู้เป็นที่ยอมรับ
ภูมิใจยิ่งขึ้นที่เราจะมาเป็นเครือข่ายนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอให้
น่าน ดิฉันนางนันสพร นินรุณ ศึกษาธิการจังหวัดน่าน ในนามสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดน่านและคณะกรรมการ คัดเลือกครูผู้สมควรได้รับการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ที่ได้ให้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีมอบรางวัล ให้กับเด็กและเยาวชนในระดับต่างๆ มาโดยตลอด
วันครูยิ่งคุณ รางวัลเหรียญทองแดง รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาน่าน รางวัลเข็มเชิดจังหวัดน่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน
ลำดับต่อไป รางวัลเข็มเชิดชูเกียรติและเกียรติบัตรรางวัลครูขวัญศิษย์ รางวัลเข็มเชิดชูเกียรติและเกียรติบัตรรางวัลครูขวัญศิษย์ นางสาวคนึงนิต ณ น่าน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านทุ่งน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต1
คุณครูผู้ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่าทั้งสองท่าน ขอเรียนเชิญครับ
ศึกษาธิการจังหวัดน่าน ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายกเทศมนตรี พระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 4 ปี 2564 จังหวัดน่าน นะครับ และท่านผู้มีเกียรติที่เคาร
ใช้ความรู้ ทักษะ และประสบการณ์ในการศึกษา
พัฒนาถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์
ที่เต็มความสามารถ เต็มศักยภาพ โดยไม่เคยหมาย ซึ่งสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นที่ยอมรับ ข้าพระพุทธเจ้า ข้า
นะครับ ขออีกภาพนะครับ
ทั้งสามารถที่จะบานรับแสงตะวันเป็นดอกบัวที่บานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการได้รับพระราชทานรางวัลในครั้ง
ในปี 2564 จังหวัดน่าน ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เชิญ คุณครูเอมออนสุมามานครับ คุณครูผู้ได้รับรางวัลครูยิ่งคุณ ลำดับถัดไปนะครับ นางสาวธนวรรณชุมแสงครับ ประชา ลำดับถัดไปครับ นายสมเกียรติรัตนวิทูลครับข้าราชการ
ครับขออนุญาตกล้องนี้นะครับ พร้อมนะครับ